One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ ผมเอ็มยาสมัยคูแฮ่ผมเอ็มยูสไมล์คาร์นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการง่ายๆสำหรับการพ่วงแบตเตอรี่ เวลาที่แบตเตอรี่ไฟหมดนะครับ เราก็ต้องหารถที่มีไฟเนี่ยมาพ่วงแบตเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับ ให้มันสตาร์ทติดนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าการพ่วงแบตให้มันถูกวิธีจริงๆ ไม่ได้ยากนะครับ ก็เริ่มต้นเลยครับจาก นี่ครับ เอามาคีบขั้วบวก นะครับ ของรถคันที่มีไฟก่อน นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ หัวนี่มันก็สีแดงมันจะเขียน ว่าเป็นขั้วบวกนะครับ บวกโอเค แล้วก็ให้มาคีบ ขั้วเดียวกัน อย่าผิดขั้วนะฮะอย่างตัวนี้ก็จะบอกเหมือนกันว่าเป็นบวกนะครับ ก็มาคีบให้ถูกต้อง ของรถคันที่ไม่มีไฟ หลังจากนั้นนะครับ ก็หยิบอีกสายหนึ่งขึ้นมา มันจะมีสองสาย ให้เอา สายนี้นะครับ ก็ไปคีบขั้วลบของคันที่มีไฟ นะครับ ซึ่งเวลาที่คีบขั้วลบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ สายนี้ปกติคนส่วนมากเข้าใจผิดนะครับ ว่าให้ไปคีบขั้วลบ แต่จริงๆไม่ควรนะครับ เพราะว่ารถบางคันที่มีกล่องประมวลผลเรื่องของระบบไฟฟ้าเยอะๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ไฟกระชากเสียหายได้ ควรไปคีบที่ ground ของรถ ground ของรถก็คืออาจจะเป็นพวกเหล็กนะครับ ที่อยู่ตรงเครื่องยนต์อ่ะอย่างเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวลองคีบที่ตัวแท่นเครื่องก็ได้นะครับ ไปคีบที่ตัวแท่นเครื่องได้เหมือนกันนะครับ อ่ะไปคีบที่แท่นเครื่อง นะครับหลังจากคีบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไป สตาร์ท รถคันที่ไม่มีไฟดูว่ามันสตาร์ทติดไหม ไปเดี๋ยวตามกันไป แล้วก็ on สวิตช์นะครับ ดูว่ามีไฟเข้าไหมอ่ะพอจะมีไฟบ้างนะครับ แล้วก็ลอง สตาร์ทดู แค่นี้เองครับ แค่นี้ก็ติดแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปถอดสายกันนะครับ วิธีการถอดสายที่ถูกต้องนะครับ ก็จะไปไล่ถอดย้อนหลังนะครับ เมื่อสตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ วิธีการถอดก็ถอดไล่ย้อนไปครับ เอาจากคันที่ไม่มีไฟออกก่อนนะครับ เมื่อเอาสายสีดำออกนะครับ ก็ให้เอาสายสีดำออก ไม่ให้เกะกะนะครับ วางไปกับพื้นเลยนะครับ วาง แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาคัน สายสีแดงออกนะครับ แค่นี้เอง ง่ายๆครับ เป็นการพ่วงแบตที่ถูกวิธีแล้วก็จะได้ไม่เสียหายกับตัวรถนะครับ อย่าเอาสายขั้วลบไปคีบที่ขั้วลบของคันที่ไม่มีไฟโดยตรงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดไฟกระชาก เดี๋ยวฟิวส์เฟิลจะขาดนะครับ หรือมีปัญหากับกล่อง ควบคุม เพราะว่าบางครั้งรถที่มีการใช้ไฟเยอะๆ ใช้กล่องประมวลผลเนี่ยอาจจะเกิดความ error ขึ้นได้ จากมันไม่มีไฟอยู่ๆไฟกระชากเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสียหายได้นะครับ พวกนี้ต้องระวังกันให้ดีๆนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็มากนะครับ ต้องมากอยู่แล้วแหละนะครับ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้คลิปหน้าเดี๋ยวมีสาระดีๆมาฝากกันอีก ผม เอ็ม ยูสไมล์ค่ะ สวัสดีครับ